mizuki
mizuki
予約しに来たんだけ
พวกเรามาตามนัดแล้วนะ
ど。
しんど。
ทรมานจังเลย เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
どうかしたのか？
それが朝起きてから
พอตื่นขึ้นมาก็กลายแบบนี้ไปซะแล้วล่ะ
深刻な消化不良だよ。
อาการย่อยยากร้ายแรงนะ
え、もしかして昨べ悪夢を食べ過ぎたのか？
หรือว่าเมื่อคืนชิออนกับมุราสกิกินฝันร้ายเข้าไปเยอะเหรอ
そのようなことは。
ไม่หรอกมั้ง ลูกค้าที่ลงไปเมื่อวานนอกจากลูมิกับไพมอนแล้ว
昨日施術を受けたのは旅人さんと。
ก็มีแค่2 คนเองนะ
ってことは。
2คนนั้น
うん。あの二人の悪夢に問題があるんだと思う。
ฝันร้ายของสองคนนั้นมีปัญหาจริง ปัจจัยที่ส่งผลต่อการย่อยยากของบาโกะคือหมวดฝัน
夢食いバクの消化に影響を与える要素は、
นอกจากจำนวนของฝันร้ายแล้ว ยังมีความรุนแรงของฝันร้ายอีกด้วย
悪夢のこれほど強烈な悪夢を
แต่ฝันร้ายที่รุนแรงระดับนี้
普通の人が持ってるわけない。
ไม่ควรจะมีอยู่ในคนทั่วไปนะ
早く消化させないと。
ถ้าไม่ช่วยพวกเขาย่อยฝันร้ายให้เร็วที่สุดแล้วก็
どう
ต้องทำยังไงดีเหรอ
したらいいんだ。オイラたちも手伝うぞ。
พวกเราช่วยได้นะ
シオンと紫の消化を助けるには、
ต้องหาลูกค้า2คนนี้ให้เจอก่อน
あの二人を見つけて
และทำความเข้าใจ สาเหตุการเกิดฝันร้ายของพวกเขา
悪夢の原因を突き止める必要がある。
ฉันถึงจะสามารถช่วยชิออนกับรัสกิย่อยฝันร้ายได้
君たちは昨日
ลูมินไพมอน
彼らと話したんだよね。
เมื่อวานเธอได้คุยกับพวกเขาแล้ว
どこにいるか心当たりは。
พอจะหาตัวเขาได้ที่ไหนหรือไม่ จริงสิ
そういえば、
พวกเขาบอกว่าจะไปรับคำชี้นำจาก
もう一度江村一元祭の指導を受けるって言ってたぞ。
เอบุระอีกครั้งนี่นา วันนี้อาจจะไปที่นั่นอีกก็ได้
案内して。
ช่วยพาฉันไปที
今日、海で網を投げるときに
วันนี้ตอนออกทะเลฉันไม่ได้สังเกตเลยว่า
うっかり落としてしまったよ。
ฉันทำตาข่ายขนาดใหญ่นั้นหล่นหายไป
あんなに大きな網だっていうのに。
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก <laughs>
ま。
俺も仕事でしくじっちまったか。
ฉันก็ทำเรื่องพังไปเป็นท่าเหมือนกันแต่พอมาคิดดูแล้ว
賊を数人取り残したところで
การปล่อยพวกโจรไปสัก
何の問題もねえよな。
2-3 คนก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก
おい、お前らの悪夢のせいで紫とシオンが消化不良を起こしちゃったぞ。
เนี่ยพวกนาย เพราะฝันร้ายพวกนายเลยมุราสกิกับชิออนก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะ
なんだこのチビ。
เจ้าตัวน้อยนี่ขี้โมโหจังเลยนะ
すげえ怒ってるぞ。
น่าสนใจจังเลย
面白いな。
<laughs>
<laughs>
面白いね。
น่าสนใจจริงด้วยเลยนะ <laughs>
えっと。
どういうこと？
อะไรเหรอ
この二人おかしいぞ。
สองคนนี้แปลกสุดๆไปเลย ฉันรู้สึกว่าน้ำเสียงของ
オイラですらちょっと言い方が強かったかなって思ったのに、全然怒
เขาว่าน้ำเสียงของตัวเองก็ค่อนข้างรุนแรงแล้วนะแต่พวกเขากลับไม่โกรธอะไรสักนิดเลย
らないなんて。
私が話してみるよ。
เดี๋ยวฉันจัดการเอง พวกนายจำเรื่องที่ไปเคยไปลงอาบน้ำไอสะเพื่อปรับสภาพความฝันเมื่อคืนได้ไหม
二人とも、ゆうべ愛佐銭湯で。
何のことだ？
เราไปเหรอ
そんな覚えないが。
จำไม่ได้เลย
うん。じゃあ、
แล้ว
最近悪夢を見たことは？
ช่วงนี้พวกนายสองคนฝันร้ายบ้างหรือเปล่า
何言ってんだ。
ฝันร้ายอะไรเล่า
人に悪夢を見せるものが
ในโลกนี้มีอะไรที่เราฝันร้ายได้บ้างล่ะ
この世にあるわ。
そうだね。
ขอฉันคิดก่อนนะ
ありえない。
ไม่นะ
普通の人が悪夢を見るわけないさ。
คนปกติจะฝันร้ายได้ยังไงกัน แค่มองทะเลชื่นชมดอกไม้
海を眺めて花見するだけで。
ชีวิตก็สวยงามมากแล้วล่ะ
どういうことだ？
นี่มันอะไรกันเนี่ย
この二人、
ดูเหมือนสองคนนี้จะจำเรื่องเมื่อคืนไม่ได้เลยนะ
昨べのことを覚えてけど、この感じからして、
แต่พอนึกถึงสภาพสองคนของพวกเขาแล้ว
こいつらが悪夢を見るとこなんて想像できないな。
ฉันก็นึกภาพไม่ออกเลยว่า พวกเขา จะฝันร้ายได้
あ、
หรือว่า
まさか、
เอบุระ
あの江村一元祭ってペテ
คนนั้นจะไม่หลอกลวงใคร
いや、
ไม่หรอก
この精神状態は妙だよ。
สภาพจิตใจแบบนี้แปลกมากเลย ลูมินกับไพมอนอย่าวอกแวกนะ
旅人、パイモン、
เดี๋ยวฉันต้องใช้วิธีการพิเศษบางอย่างนะ
気をつけて。
กากนาเขตไม่ใช่
これって。
นี่มัน
どうやら彼らの潜在意識は今、
ฉันพบว่าสภาพจิตใจของพวกเขากำลังล่องลอยไปมา
遊離状態にあるみたいだね。
ซึ่งฉันสามารถใช้วิธีที่คล้ายกัน
この状態なら、
เพื่อ
夢入りと似た方法で潜在意識に戻る。
เข้าสู่ความฝันเพื่อเข้าในจิตใจสำนึกของพวกเขาได้ บ้าเอ้ย
絶対に逃がさねえぞてめえら。
ให้ตายสิ จะบอกว่าเราไปไม่ได้เด็ดขาด
波が強すぎる。
ขึ้นลมแรงเกินไป
このまま丘にいよう。
ฉันขออยู่ฝั่งเถอะ
え？
見ての通り、
อย่างที่พวกเธอเห็นแล้วแหละความกลุ้มใจของพวกเขาไม่ได้หายไปเลย
彼らの悩みは消えてない。すすきださんは、
คนชื่อซูซูกิดะ
衝動的で怒りっぽい性格みたいだ。
น่าเป็นคนใจร้อนและโกรธง่าย ซึ่งสิ่งนี้
そのせいでよく過激な行動をとってしまい、
จะทำให้เขาทำอะไรผิดแปลกไปจากปกติ
本人も悩んでる。
และทำให้เขาเสียสมาธิได้ง่าย
海彦さんは、
ส่วน
ある災難で死にかけたことから、
ยูมิฮิโกะ คนนี้ อาจจะกลัวพายุหรือคลื่นลมทะเลเพราะเคยมีประสบการณ์จากภัยพิบัติและไม่อยากออกทะเลอีก
波を恐れるようになり、海に出ることを
ซึ่งสิ่งนี้น่าเป็นผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของพวกเขาอย่างมากเลยล่ะ
拒むようになった。彼らの負の感情は、
ด้านอารมณ์โลกของพวกเขาถูกแยกออกจากจิตสำนึก
強制的に心から剥がされ、
และล่องลอยในจิตใต้สำนึก เพราะงั้นเขาเลยแสดงมาเฉพาะแค่ความสุขเท่านั้น
潜在意識の中を漂ってる。でも、
แต่อารมณ์ที่กดไว้เหล่านี้จะค่อยๆเพิ่มขึ้นในจิตใจสำนึก
抑えられた感情は、そのまま熟成されていく。
และกลายเป็นฝันร้ายที่พวกเรา ที่พวกมุราสกิไม่สามารถย่อยได้อีก
やがて、おそらく江村一元斎は、
ฉันว่ามุราสกิเอมุระ
私たちが思ってる以上に手強い相手みたいだね。
คนนั้นคงไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน บางทีเขาอาจจะมีความสามารถในการสร้างผลกระทบ
もしかすると、
ต่ออารมณ์ของมนุษย์จริงๆเพราะงั้นพวกนั้นจึงมองพวกเขาไม่ออกเลย
本当に人間の感情に影響を与える力があるのかもしれない。昨日君たちがここに来た時、
พอมาตอนที่พวกเธอมาที่นี่ สังเกตเห็นอะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่า
何かおかしな手。
いや、二人とも普通だったよな。
สองคนนี้ก็ดูปกติกว่าที่นี้นะ ถ้าจะพูดแล้วก็
そんなことがあったのか？
เกิดเรื่องนี้ขึ้นด้วยเหรอเนี่ย ตอนนั้นฉันไม่ได้สนใจมากเลย
まさか。
เราต้องรีบหาเอบุระ
早く江村一元斎を見つけないと。
อิจิเกนไซคนนี้ให้เจอเร็วที่สุด
mizuki、どうしたんだよ急に。
mizuki ทำไมจู่ๆก็
江村一元斎はただの人間じゃない。
ตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วล่ะว่าเอบุระอิจิเกนไซไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา
指導を受けた人たちも
ผู้คนที่เคยได้รับการชี้นำเหล่านั้นต่างหากที่เป็นเหยื่อของเขา
みんな彼の被害者なんだよ。元凶である江村一元斎を早くどうにかしないと、
ถ้าไม่จัดการเอบุระอิจิเกนไซที่เป็นต้นตอปัญหาทางการแล้วก็
被害者たちの人格は元に戻らなくなる。
บุคลิกของเหยื่อเหล่านี้จะได้รับความเสียหายอย่างถาวรแบบไม่สามารถแก้ไขได้แล้วล่ะ
そんな。
อะไรกัน
おい、
ถ้างั้นเขาต้องถามสองคนนี้แล้วล่ะ
エムラ一元祭はいつ来るんだ？
พวกนายรู้ไหมว่าเอบุระอิจิเกนไซจะมาที่นี่เมื่อไหร่นะ
ああ、急にどうした？
ทำไมอยู่ดีใจร้อนแล้ว
いつ来るかなんて関係ないだろ。
มาเมื่อไหร่สำคัญยังไงเล่า
いつでもいいさ。
จะมาตอนไหนก็ได้เท่านั้นแหละ
全然会話にならないぞ。
น่าโมโหใช่ไหมเลย
本当は、
ที่จริงพวกนายจำเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนได้ใช่ไหมล่ะ
昨べのことを覚えてるんじゃない？
ที่พวกนายไม่ยอมพูดถึงมันเพราะฝันร้าย
話したくないのは、君たちを困らせた悪夢が、
ที่กวนใจพวกนายเมื่อคืนนี้ไม่เข้ากับความสุขของพวกนายในตอนนี้สินะ
今の喜びと、ちょっと思い出しただけで、
พอนอนนึกย้อนไป
心を引き裂かれるような、
ก็รู้สึกถึงความแตกต่างที่ไม่สามารถอธิบายได้
得体の知れない違和感に襲われる。
ที่แทบจะฉีกสติของพวกนายออกไปชิ้นๆเลยใช่ไหมล่ะ
そうだね。
それ以上言わないでくれ。
เริ่มพูดมาถึงอะไรแล้ว
考えさえしなければ
แค่ไม่คิดถึงมัน
いくらかマシなんだ。
ทุกอย่างก็จะไม่เป็นไรแล้วล่ะ
それが、エムラ一元斎が君たちに残した
นี่แหละคือความอันตรายที่เอเวอร์อิชิเกนไซทิ้งไว้บนตัวพวกนายแต่ตอนนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อแก้ไข
潜在的な危険だ。けど今ここで、
การหลอกตัวเองของพวกนายหรอกนะ
君たちのさっきの質問にちゃんと答えてくれればね。
ขอแค่พวกนายตอบคำถามฉันมาให้ดีก็พอ
わかった。
ก็ได้
でも本当に知らないんだ。
แต่พวกเราไม่รู้จริงๆ
さっき俺たちも聞いたが、
เมื่อกี้เราก็ถามแล้ว
今日は来ないとしか。
รู้แค่ว่าวันนี้เขาไม่มา
ああ、確か
ใช่
昨日は疲れすぎたからって。
เหมือนว่าเมื่อวานจะเหนื่อยเกินไปนะ
また私を避けてる？
พยายามเลี่ยงฉันอีกแล้วสินะ
どうやら役に立つ情報は聞けそうにないな。
หรือว่าสุดท้ายแล้ว ก็ยังหาข้อมูลประโยชน์ที่มีประโยชน์ไม่ได้อยู่ดี
君たち、
เพื่อนรู้หรือยังว่าเอวราอิจิเกนไซอยู่ที่ไหนนะ
エムラ一元斎の家はどこに？
昨日聞いてみたけど、
เมื่อวานก็ถามแล้วแต่คนเฝ้าประตูเขาบอกไม่รู้อ่ะ
受付の人も知らないみたいだったぞ。
それなら、
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ mizuki ตอนนี้
二人の悪夢を知った今、
ฉันสามารถเข้าใจฝันร้ายทั้งสองคนได้แล้ว
確かに紫とシオンを直せるけど。
ฉันสามารถรักษาเวลสกิกับชิออนได้แล้วล่ะ รีบไปรักษากันเถอะ
もうここまで案内してもらったんだ。
ไอ้จริง หลังจากที่พวกเธอพาฉันมาที่นี่
これ以上、
ฉันก็ไม่มีเหตุผลที่รบกวนพวกเธออีกแล้วล่ะ
面倒をかけるわけにはいかないよ。
オイラたち、
เรื่องมีของฉันยังต้องรอการบำบัด
またあの施術を受けたくて楽しみにしてたんだ。
จิตใจครั้งหน้าอยู่นะ ถ้า mizuki เอาแต่กังวลเรื่องของเจ้านั่น
水木がずっとあいつのことを気にかけてたら、いつになってもお宝。水木が落ち着いて、
พวกเราก็ไม่มีโอกาสอีกแล้วนะ พอครั้นจนกว่า mizuki จะสงบจิตใจได้
愛佐銭湯の経営を再開できるようになるまで手伝うぞ。
และกลับมาบริหารโรงอาณาไอสะได้อีกครั้ง พวกเราจะช่วยเธอจนถึงที่สุดเอง
紫とシオンの状況からして、
ดูจากสถานการณ์ของมิซกิกับชิออนในตอนนี้แล้ว
迷ってる暇はなさそうだね。
ฉันจะลังเลนานกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะ
じゃあ、
คงต้องรบกวนพวกเธออีกรอบแล้วล่ะ
もう一度君、でも、
แต่ฉันก็ไม่ได้จะขอ
一つだけ約束してくれる？
ถ้าเจอเอเวอราอิจิเกนไซ
もしエムラ一元斎を見つけても、
แค่จับตาดูเอาไว้ก็พออย่าเพิ่งทำอะไร
手を出さず、
แล้วก็ให้ใครสักคนเดียวบอกฉันก่อน
見張る君たちを
เอาเป็นว่า
危険な目に遭わせたくないんだ。
ฉันไม่อยากให้พวกเธอต้องตกอยู่ในอันตรายนะ
心配いらないぞ。
ไม่ต้องห่วงหน้า ฉันกับลูมีจากงานศัตรูมาเยอะแยะ
オイラたち、これまでたくさん敵を倒してきたからな。
เจ้าพวกนี้ไม่ขนามือหรอก
パイモン？
ไพมอน
わかったよ。
เข้าใจแล้วล่ะ
必ず知らせるから。
เดี๋ยวครั้งหน้าจะแจ้งให้ฟังนะ
うん。
ดีเลย
それじゃ、
งั้นออกเดินทางกันเถอะ
行動に。
水木の不安を和らげるためにあんな大口叩いたんだよな。
เธอก็แค่ไม่อยากให้ mizuki เป็นห่วงใช่ไหมล่ะแต่ในเมื่อพูดไปแล้ว ถ้าเกิดเจ้าหาเจ้านั่นไม่เจอจะทำไงล่ะเนี่ย
でも、見つからなかった。あの二人からも、
สองคนนั้นหาไปก็ไม่ได้อะไรเพิ่มแล้วล่ะ
これ以上は何も聞き出せそうにないし。ミコ？
มิโกะอาจจะรู้นะ มิโกะ
あ、
อ๋อ
思い出したぞ。
ที่เมื่อวานเราหาที่นั่นเจอ
オイラたちが昨日ここに来れたのも、あいつがさらっと場所を言ってくれたからだったよ。善は急げだ。
เพราะว่ามิโกะเป็นคนพูดนี่นะ จะหมดแต่รอใช้อยู่เลย
早速、
รีบไปที่ศาลเจ้ากันเถอะ
ナルトビ大社に行こうぜ。ミコのやつ、
ปกติแล้วมิโกะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะ
いつもはここにいるはずだよ。
เจ้าตัวเล็ก
わっぱたちよ、おみくじでも引きに来たのか。
มาเสี่ยงเซียมซีหรือมาเยี่ยมเพื่อนกันล่ะ
あ、
うわ、いつの間
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
に。
ไม่เจอกันแล้วนะท่านกุจิ
その言い方、わらわの旧友に少し似ておるな。
ทำไมน้ำเสียงฟังดูคล้ายกับเพื่อนเก่าฉันเลยล่ะ ไม่ต้องเกรงใจหรอก
前置きは不要じゃ。
ดูท่าทางพวกเธอแล้ว
その様子からして急用じゃろ。
มีเรื่องด่วนสินะ คือว่าเอบุระอิจิเกนไซอยู่ไหนเหรอ
昨日あれだけわかりやすく手がかりを教えたというのに、
คำใบ้เมื่อวานฉันก็ชัดเจนตั้งขนาดนั้น
まだ見つかっておらんのか？
พวกทำไมพวกเธอหาตัวไม่เจออีกล่ะ
やっぱり、あれってわざとだったんだな。
เมื่อวานเธอตั้งใจพูดแบบนั้นอย่างนั้นเหรอเนี่ย
それはさておき、
อย่าเพิ่งสนใจเรื่องพวกนี้เลย
助けを求めに来たからには、
แต่เมื่อขอความช่วยเหลือ
まずは事情を説明してくれても良いのではないか。
อย่างน้อยก็อธิบายสถานการณ์มาให้ฉันฟังก่อนนะ
実はオイラたち、
เมื่อวานพวกเราไปที่ตรงนั้นแหละ
昨日教えてもらった場所に行ったんだけど、
แต่เสียดายที่ไม่มีโอกาส
もうあそこには姿を見せないと思う。
ตอนนั้นหมอนั้นไม่โผล่มาแล้วล่ะ เห็นว่าซ่อนตัวจากผู้คนและอยู่อย่างสันโดษ
世間から身を隠して修行してるって聞いたけど。
เราเลยอยากรู้ว่าจะหาเขาได้จากที่ไหนนะ
はあ、昨日の場所を突き止めるだけでも骨が折れたと。
กว่าจะหาที่อยู่เมื่อวานนั้นได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
あ、でも、オイラたちも新しい情報を手に入れたぞ。
ถ้าจำเป็นแล้วก็ พวกเราจะพอมีข้อมูลใหม่ๆอยู่บ้าง
エムラ一元祭は、
เอบุระอิจิเกนไซ
mizuki が昔施術したやつみたいだ。
อาจจะเป็นคุณลูกค้าคนหนึ่งของ mizuki ถ้าจะไม่ผิดจะชื่อเอมูระชูยะ
確か名前は、エムラ中。
มั้งนะ
何？
หมอนั่นหรอกเหรอ
あやつが。
あ、知ってるのか？
มิโกะรู้จักเหรอ
八重堂が読者からお便りを募集したのは、
ฉันขอให้สำนักพิมพ์ยาเอะจากการตอบกลับจดหมายของผู้อ่าน
同じ趣味を持つ仲間たちと楽しく語らうためじゃった。
ตอนแรกฉันก็แค่อยาก หาคนที่มีความสนใจเหมือนกัน มาคุยเรื่องน่าสนใจ
それをあやつは急に現れ、
แต่สุดท้ายเจ้านั่นก็โผล่มา
悩みを
คนที่แพร่กระจายความน่ารำคาญ
広めるやつと、悩みを取っ払う専門家が
เป็นปรมาจารย์ที่กำจัดเรื่องกลุ้มใจให้คนอื่น
同一人物じゃと？
จะเป็นคนเดียวกันจริงๆเหรอ
これまでの調査からして
จากที่เราสืบมาก่อนหน้านี้
間違いないと思うぜ。
มีความเป็นไปได้อยู่นะ
よかろう。
เอาเถอะ
そのものを探したいなら、
ถ้าเธออยากเจอคนคนนี้
この場所に行ってみるとよい。
ลองไปที่นี่ดูแล้วกันนะ
こんな場所に？
ที่อยู่แบบนี้
ここって本当に人が住めるのかよ。
เขาจะไปอยู่จริงเหรอ
以前あやつは
เขาเคยสั่งนิยายหลายสิบเล่มจากสำนักพิมพ์ยาเอะในคราวเดียว
小説を数十冊八重堂に注文したことがあってな。
แล้วก็ฝากที่อยู่จะส่งนี้ไว้
その時の住所がここじゃ。
แถมยังจ่ายเงินปลายทางด้วย
倉庫側はいたずらを疑い、
ทางโกดัง
この注文を断ったのじゃ。
คิดว่าคงมีคนแกล้งเล่นเลยปฏิเสธคำสั่งซื้อนี้ไป
この件をあやつは
สุดท้ายก็ถูกเขาเขียนด่าเรื่อง
例の読者お便りで批判して、今にして思えば
นี้ในคอลัมน์จดหมายจากผู้อ่านด้วย พอมาคิดดูแล้ว
かような性格の持ち主じゃからこそ。
คนที่ใส่แบบนี้ก็ได้อยู่ที่ที่แบบนั้นแหละ
なるほど。
นั่นสินะ
やっぱりミコに会いに来て正解だったぜ。
ว่าแล้วเชียว ว่ามาหามิโกะนี่ได้เรื่องจริงด้วย
旧友の役に立てたらよいもの。
ถ้ามันช่วยเพื่อนเก่าฉันได้ก็ดีนะ
つまり、mizukiを助けたいってことだろ？
แสดงว่าเธอยังอยากช่วย mizuki อยู่ใช่ไหมล่ะ
mizukiが愛妻銭湯に多くを費やしてきたのは知っておる。
ฉันดูออกว่า mizuki ทุ่มเทให้กับโรงอาบน้ำไอสะมากๆ
あそこに危機が訪れた今、
ตอนนี้ที่โรงอาบน้ำไอสะกำลังประสบปัญหา
友として心配するのは当然じゃ。
เพื่ออย่างฉันก็ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วสิ
昨日のお前の様子からして、
เห็นท่าทางเมื่อวานของเธอแล้ว ฉันนึกว่าเธอจะไปหาเรื่องทะเลาะกับเขาซะอีก
てっきり喧嘩を売りに来たの。
mizukiから聞いておるだろう。
mizuki น่าจะเคยบอกเธอไปแล้วใช่ไหมล่ะ
わらわとは競合相手じゃ。
ว่าฉันกับหล่อนเป็นคู่แข่งกัน
同窓だった頃より、
หล่อนคิดแบบนี้มาตั้งแต่สมัยเรียนอยู่รวมห้องกันแล้วล่ะ
あやつはわらわのことをずっとそう見てきた。
ตอนนี้ฉันเป็นกุยจิ
わらわが鳴神大社の宮司となった今、
ของศาลเจ้าแกรนนารุคามิแล้ว หล่อนคงอยากพิสูจน์ตัวเองผ่านโรงอาบน้ำไอสะแน่ๆ
あやつもきっと今後を左右する経営問題をわらわに頼らねばならぬとなれば、
ถ้าปัญหาเรื่องความเป็นความตาย แบบนี้ต้องพึ่งให้ฉันช่วยแก้ไข ฉันก็ควรดึงความรู้สึกของเพื่อนเก่าบ้างสิ
旧友の心情を察してやるべきというものじゃ。
หายากอันเนี้ยที่เห็นเธอเห็นใจใส่ใจคนอื่นแบบนี้นะ
<laughs> 褒め言葉として受け取っておくぞ。
จะถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะ เพื่อนเก่าของฉันคนนี้ชอบเอาใจใส่คนอื่น
あやつは他人を気にかけてばかりじゃ。
เพราะงั้น ควรมีคนที่เอาใจใส่หล่อนบ้างนะ
たまには誰かに気にかけてもらう必要もある。
ถ้าไม่สะดวกแล้วก็
さすがじゃな、
เจ้าตัวเล็กนี่หัวไวจริงเลยนะ
察しが良い。
ตอนนี้พวกเธอมาก็ดูเรียบร้อยนะ
ほれ、来るときはあんなに慌てておったのに、
ตอนนี้ยังมีเวลาคุยเล่นกันอยู่อีกเหรอ
雑談してる。
そうだった。
จริงด้วย
早く mizuki に知らせようぜ。
รีบไปบอก mizuki กันเถอะ